การเดินทางโดยเครื่องบินหรือการเดินทางทางอากาศเป็นการเดินทางที่สะดวกและรวดเร็วที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับการเดินทางด้วยวิธีต่างๆความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่กระทรวงคมนาคมเน้นย้ำและให้ความสำคัญ แต่เคยสงสัยไหมว่าหากอากาศยานเกิดอุบัติเหตุขึ้นจะมีหน่วยงานใดรับผิดชอบการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุและกระบวนการสอบสวนดำเนินการอย่างไร องค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ไอ เค โอ ได้กำหนดมาตรฐานและข้อพึงปฏิบัติในการสอบสวนอากาศยานประสบอุบัติเหตุตามภาคผนวก สิบสาม ซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในรัฐภาคีของ ไอ เค โอ หน่วยงานที่มีหน้าที่ดำเนินการสอบสวนอุบัติเหตุและอุบัติการณ์ของอากาศยานคือคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุและอุบัติการณ์ของอากาศยานหรือกสอ มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการสอบสวนตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยมีสำนักงานคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุและอุบัติการณ์ของอากาศยานหรือสกสอ สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคมทำหน้าที่เป็นหน่วยธุรการของคณะกรรมการสอบสวนมีจุดประสงค์เพื่อปรับปรุงความปลอดภัยในการเดินอากาศเพื่อป้องกันมิให้เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นอีกมิใช่เพื่อหาผู้กระทำผิดไม่ว่าทางใดๆคณะกรรมการสอบสวนมีอำนาจสอบสวนในสองพื้นที่กรณี หนึ่ง กรณีที่เกิดขึ้นภายในราชอาณาจักร สอง กรณีอากาศยานที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทยซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นในราชอาณาจักร เหตุการณ์ใดที่ต้องดำเนินการสอบสวนบ้าง หนึ่ง อุบัติเหตุ accident สอง อุบัติการณ์รุนแรง serious incident สามารถตรวจสอบรายละเอียดคำนิยามและรายการตัวอย่างเพิ่มเติมได้ตามประกาศคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุและอุบัติการณ์ของอากาศยาน จากข้อมูลสถิติการรับแจ้งเหตุในประเทศไทยและนอกประเทศที่เกี่ยวข้องกับอากาศยานจดทะเบียนตามกฎหมายไทยนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุและอุบัติการณ์ของอากาศยานได้รับแจ้งเหตุเฉลี่ยแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เรื่องต่อปีและสูงสุดถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องต่อปีโดยมีอุบัติเหตุเฉลี่ย เจ็ด เรื่องต่อปีและอุบัติการณ์รุนแรงเฉลี่ย เก้า เรื่องต่อปี โดยการแจ้งเหตุมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามการเติบโตของอุตสาหกรรมการบินในประเทศ เมื่อได้รับแจ้งเหตุคณะกรรมการสอบสวนจะดำเนินการตามมาตรฐานและข้อพึงปฏิบัติที่ ไอ เค โอ กำหนดเริ่มจากการพิทักษ์อากาศยานทั้งหมดหรือบางส่วนโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา หกสิบสี่ทับสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติการเดินอากาศพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม เพื่อเก็บข้อมูลหลักฐาน ตรวจสอบชิ้นส่วน และประสานกับรัฐต่างประเทศที่เกี่ยวข้อง เช่น หน่วยงานสอบสวนอากาศยานประสบเหตุของสหรัฐอเมริกา National Transportation Safety Board หรือ เอ็น ที เอส บี และหน่วยงานสอบสวนอากาศยานประสบเหตุของฝรั่งเศส หรือ บี อี เอ ในฐานะรัฐผู้ผลิตอากาศยาน หรือรัฐต่างประเทศอื่น ๆ ที่อยู่ในฐานะรัฐผู้ผลิต รัฐผู้ออกแบบ รัฐผู้ดำเนินการเดินอากาศ หรือรัฐที่มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิต ควบคู่ไปพร้อมกับการดำเนินการสอบสวน เมื่อสอบสวนเสร็จสิ้น คณะกรรมการจะจัดส่งร่างรายงานฉบับสุดท้าย Draft Final Report ไปยังหน่วยงานต่างๆ เพื่อรับฟังความเห็น เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลถูกต้องครบถ้วน ก่อนรายงานฉบับสุดท้าย Final Report จะถูกเผยแพร่ต่อสาธารณชน ซึ่งคณะกรรมการสอบสวนมีหน้าที่หลักในการออกข้อเสนอแนะ เพื่อความปลอดภัย หรือมาตรการเชิงป้องกัน รวมถึงติดตามการดำเนินการต่างๆ ของหน่วยงานที่รับดำเนินการ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสม เพื่อประโยชน์ต่อผู้เดินทางและสาธารณะ จะเห็นได้ว่าในการดำเนินการสอบสวนหนึ่งเรื่อง มีขั้นตอนในการดำเนินการหลายขั้นตอน จนกว่ารายงานฉบับสุดท้ายจะถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะ และจะต้องอาศัยความรู้ ความชำนาญ และประสบการณ์ที่หลากหลายทางด้านมาตรฐานสากล กฎหมายและกฎระเบียบทางการบิน เช่น การปฏิบัติการบิน วิศวกรรมอากาศยาน การบำรุงรักษาอากาศยาน มนุษย์ปัจจัย ระบบนำร่องการเดินอากาศ และสนามบิน เป็นต้น นอกจากข้อมูลทางวิชาการที่สามารถอธิบายได้ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์แล้ว การบริหารการสอบสวนด้วยการประยุกต์ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ และนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ สิ่งแวดล้อม ในเหตุการณ์ที่แตกต่าง ถือเป็นสิ่งที่คณะกรรมการสอบสวน ต้องบริหารสถานการณ์เพื่อตอบสนองต่อเวลา และต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว ในการพิทักษ์อากาศยาน การเก็บรวบรวมหลักฐาน การบันทึกข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลเครื่องบันทึกการบิน เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง มาประกอบการพิจารณาสาเหตุให้เร็วที่สุด เพื่อประโยชน์ในการปรับปรุงความปลอดภัยในการเดินอากาศ และยกระดับมาตรฐานให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคต เราทุกคนสามารถร่วมยกระดับความปลอดภัยในการเดินอากาศได้ โดยการแจ้งเหตุอุบัติเหตุ หรืออุบัติการณ์รุนแรงของอากาศยาน ตามข้อบังคับของคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุ และอุบัติการณ์ของอากาศยาน กำหนดให้ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องแจ้งเหตุ ดังนี้ หนึ่ง ผู้จดทะเบียน เจ้าของ ผู้ครอบครองอากาศยาน และผู้ดำเนินการเดินอากาศ สอง นักบินผู้ประจำหน้าที่ สาม หน่วยซ่อมอากาศยาน สี่ ผู้ให้บริการจราจรทางอากาศ ห้า ผู้ดำเนินการสนามบิน สามารถแจ้งมายังหน่วยงาน ดังนี้ หนึ่ง ในเวลาราชการ สำนักงานคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุและอุบัติการณ์ของอากาศยาน โทร ศูนย์สอง สองแปดเจ็ด สามหนึ่งเก้าแปด โทรสาร ศูนย์สอง สองแปดหก สองเก้าสองห้า อีเมล เอ เอ ไอ ซี underscore secretary at mot dot go dot th สอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ประสานงานการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือที่ประสบภัย โทร ศูนย์สอง สองแปดหก ศูนย์ห้าเก้าสี่ ศูนย์สอง สองแปดห้า ห้าสี่ห้าหนึ่ง โทรสาร ศูนย์สอง สองแปดเจ็ด สามหนึ่งแปดหก อีเมล บี เค เค อาร์ ซี ซี แอท เอ็ม โอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช